ในขณะเดียวกันพอช่วงฤดูหนาวอากาศเย็นๆถามว่าเรานิยมทำอะไรเรานิยมไปท่องเที่ยวเรานิยมจะขับรถชิลๆจากหน้าร้อนเนี่ยไม่อยากจะขับพอฤดูหนาวก็อยากจะขับแล้วถ้าขับแล้วในช่วงนี้โดยเฉพาะในกรุงเทพมหานคร
อืม
อากาศเย็นแค่ไหน ชิลแค่ไหนคุณก็ขับเร็วไม่ได้นะ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันอาจจะบังเอิญหรือว่าจังหวะพอดีอ่ะ
อืม
มีคนที่ขับรถด้วยความเร็วเนี่ยแล้วเป็นอุบัติเหตุแล้วทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตเพราะไปชนคน
อืม
ไปชนสถานที่แล้วก็มีหลายครั้ง คือนอกจากเรื่องของเมาเนี่ย เรื่องของความเร็วเนี่ยก็เป็นต้นเหตุของการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ทั่วโลก
อืม เป็นแบบนี้ปุ๊บก็เลยทำให้ต้องหามาตรการในการควบคุมเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนน วิธีการควบคุมก็คืออ้าวถ้าอย่างนั้นก็จำกัดความเร็วของรถที่ขับอยู่ทุกวันนี้สิก็เลยมีราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมาว่ารถยนต์ที่ขับภายในกรุงเทพมหานคร จะต้องใช้ความเร็วไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
ได้ยินแบบนี้ปุ๊บคนขับรถทั่วไปตั้งคำถามเลยค่ะคุณผู้ชมมันทำได้เหรอ
อืม
ทุกวันนี้ถามหน่อยคุณมองไปที่เลขไมล์รถเนี่ย
ฮะ
คุณขับเหรอหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันไม่ค่อยมีส่วนใหญ่แล้วก็จะเกินกว่านั้นก็เลยตั้งข้อสังเกตแล้วก็มีการถกเถียงกันมากว่าเอ๊ะแบบนี้เราจะรอดไหมเราจะโดนไหมว่าเราขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่ถึงอย่างไรก็ตามเสียงวิจารณ์จะมากแค่ไหนในโซเชียลค่ะคุณผู้ชมก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมจะวิพากษ์วิจารณ์จะบ่นจะอะไรก็ว่ากันไปแต่อย่าลืมนะคะราชกิจจานุเบกษาประกาศออกมาแล้วมันบังคับใช้แล้วเราต้องเดินหน้าทำตามที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะคะ
แล้วบางคนเนี่ยในโลกโซเชียลเนี่ยเห็นชี้แจงว่านี่ศาลปกครองเขาตัดสินมาแล้วใบสั่งที่ส่งมาที่บ้านเนี่ยเราไม่ต้องจ่ายแล้วก็ต่อทะเบียนได้ มันเป็นกรณีกรณีแล้วแต่พฤติการอย่างกรณีที่เชียงใหม่เนี่ย มันเป็นพฤติกรรมของการที่กระบวนการไปแจ้งการกระบวนการดำเนินของทางเจ้าหน้าที่เจ้าพนักงานเนี่ยมันไม่ขั้นถูกขั้นตอน เพราะฉะนั้นก็ต้องยกประโยชน์ให้จำเลย
มีหลากหลายเรื่องนะคะที่ต้องศึกษาข้อกฎหมายกันดีๆไอ้อย่างเรื่องของราชกิจจานุเบกษาที่มีการกำจัดความเร็วในการใช้รถใช้ถนนในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยเขาไม่ได้แค่จำกัดความเร็วอย่างเดียวนะเขารวมไปถึงเรื่องของการห้ามใช้เสียงในเขตกรุงเทพมหานครด้วยเป็นราชกิจจานุเบกษาที่กำหนดว่าด้วยกองบัญชากองบัญชาการตำรวจนครบาลให้ดำเนินการรณรงค์และกวดขันวินัยจราจรลดอุบัติเหตุทางถนนบริเวณพื้นที่แหล่งชุมชนและสถานที่ราชการสำคัญในปัจจุบันจึงจำเป็นจะต้องออกข้อบังคับ ให้หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรในเขตกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ก็เพื่อความปลอดภัยและความสะดวกของการจราจรนั่นเองค่ะ เขาก็กำหนดออกมานะคะ อย่างกรณีการจำกัดความเร็วของรถ บอกว่าไม่ให้เกิน ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และห้ามใช้เสียง อันนี้หลายคนเข้าใจได้และยอมรับกับเรื่องนี้ได้ คือพื้นที่บริเวณโดยรอบของเขตพระราชฐาน เส้นทางก็แถวแถวถนนราชดำเนินใน ถนนหน้าพระธาตุ ถนนพระจันทร์ ถนนหน้าพระลาน ถนนสนามชัย ถนนกัลยาณไมตรี ถนนท้ายวัง ถนนมหาราช ถนนราชินี และถนนเศรษฐการค่ะ
อ่ะ อีกจำนวนมากเลยอันนี้ให้ไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนทุกสายในกรุงเทพมหานคร บนถนนนะเมื่อกี้แค่ห้าสิบใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แต่ทุกทุกถนนเนี่ย ไม่เกินหกสิบ เว้นสิบสามเส้นทาง อันนี้เกินหกสิบได้แต่ไม่เกินแปดสิบ
ค่ะ
นั่นคือถนนวิภาวดีบางนาตราดศรีนครินทร์พหลโยธินรามอินทราราชพฤกษ์บรมราชชนนีกัลปพฤกษ์ ร่มเกล้าสุวินทวงศ์แจ้งวัฒนะ พระรามที่สามศรีนครินทร์ร่มเกล้าตัดใหม่
อืม
อันนี้มันเป็นถนนที่มีหลายเลนด้วยและเป็นถนนที่เชื่อมเมืองอย่างวิภาวดีเนี่ยก็ขึ้นเหนือ
ค่ะ
อ่าอย่างอย่างกรณีเราเห็นราชพฤกษ์นี่ก็โอ้ถนนตั้งหลายเลนน่ะ
อ่าบรมราชชนนีก็คือลงใต้
อ่า ไปนครปฐม
นะคะ อืมเพราะฉะนั้นเส้นทางที่เป็นเส้นทางใหญ่ๆและเส้นทางที่เชื่อมต่อ
อืม อ่า
ไปภาคเหนืออีสานกลางใต้แบบนี้อันนั้นเขาก็จะกำหนดไว้เลยว่าอายกเว้นว่าไม่จำเป็นจะต้องไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ที่เหลือเนี่ย
ที่เหลือ
ไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทั้งหมดเลยนะคะ
เกิน ฮะ
คือถ้าดูตามรายชื่อที่ยกเว้นเนี่ยมันมีนิดเดียวเองนะแค่สิบสามเส้นทางเอง ที่เหลือทั้งหมดนี้ ไม่ได้เลยนะดังนั้น คุณผู้ชมทั้งหลายระมัดระวังดีๆนะคะหลายท่านอาจจะมองว่าเกินไปหรือเปล่าออกกฎหมายบาบังคับกันอย่างนี้ ให้ขับได้ไม่เกินหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงมันจะทำได้จริงๆหรือแล้วหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย บางคนบอกเต่ากัดยางกันพอดีขับช้าเกินไปแต่ในมุมกลับกันนะตัวเลขของสถิติอุบัติเหตุที่เคยเกิดขึ้นนะเขาบอกว่าหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยก็ทำให้คนพิการและเสียชีวิตได้เลยนะสำหรับความเร็วแบบนี้ดังนั้น
อืม
ประกาศออกมาแล้วค่ะปฏิบัติตามกันนะคะอย่าไปฝ่าฝืนมิฉะนั้นโดนโทษทั้งปรับและเผลอๆมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นโทษก็จะหนักกว่านั้นด้วย
เวลาที่เรามีประกาศกฎระเบียบอะไรใหม่ๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้ตั้งใจฝ่าฝืนนะ
ค่ะ
แต่อาจจะไม่คุ้นชินก็อาจจะเกิดผิดพลาดและ ผิดข้อหาโดนใบสั่งได้
อืม
และมันก็มีอย่างที่ผมเรียนไปข้างต้นว่ามีคำสั่งศาลปกครองกรณีเรื่องใบสั่งเนี่ยแล้วต้องศาลพิพากษาเนี่ยว่าพนักงานเนี่ยทำไม่ถูกขั้นตอนแล้วต้องจ่ายค่าปรับรายวันคืนให้ให้กับทางผู้เสียหายด้วยนะ วันนี้เนี่ยก็จะมีคำอธิบาย จากทางกรมขนส่งทางบก คือลงวันที่ สิบเอ็ด เลย เรื่องของซักซ้อมการปฏิบัติ เพราะวันนี้อธิบดีกรมการขนส่งทางบกเนี่ยทำบันทึกข้อความด่วนที่สุดถึงหน่วยงานในสังกัดทุกทุกหน่วยเลย เรื่องแนวทางการดำเนินการรับชำระภาษีประจำปีกรณีมีค่าปรับค้างชำระในระหว่างที่ศาลปกครองมีคำพิพากษา หมายเลขคดีดำที่ สองหนึ่งสองศูนย์ สองห้าหกเจ็ด และหมายเลขคดีแดงที่ สองหกแปดสอง สองห้าหกเจ็ด ก็คือบอกเลยว่าเพื่อประสิทธิภาพและบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการจราจรทางบก การรับชำระภาษีรถประจำปีกรณีมีค่าปรับค้าง กรมการขนส่งขอเรียนว่า ได้มีคำพิพากษาศาลปกครองกลางเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคมวินิจฉัยว่านายทะเบียนจะมีอำนาจดำเนินการชะลอออกเครื่องหมายแสดงเสียภาษีประจำปีให้แก่เจ้าของรถที่ค้างชำระค่าปรับจราจรได้หรือไม่นายทะเบียนจะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงให้เป็นที่ยุติเสียก่อน ว่าเจ้าพนักงานจราจรเนี่ยได้ดำเนินการครบถ้วนถูกต้องตามมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทับหนึ่ง แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบก สองห้าสองสอง แล้วหรือไม่เห็นไหมฮะอย่างที่ผมบอกถ้าทำไม่ถูกขั้นตอน
อ่ะ
อันนั้นเนี่ยคือคุณคุณคุณไม่ต้องนั่นคุณก็ต่อทะเบียนได้
อ่ะพูดง่ายๆเลยค่ะคุณผู้ชม คือกรมการขนส่งทางบกอ่ะเคยออกประกาศมาก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปีที่แล้ว บอกว่าถ้าเกิดว่าคุณโดนใบสั่ง ไม่ว่าจะโดนใบสั่งจากถนนเส้นไหนก็แล้วแต่ คุณจะไปทับเส้นการจราจร คุณจะไปขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดหรืออะไรก็ตาม แล้วคุณมีใบสั่งอยู่ในมือ คุณไปต่อทะเบียนง่ายๆ ป้ายวงกลมเหมือนที่เขาพูดกันว่าป้ายวงกลมอ่ะถ้าคุณไปต่อแล้ว กรมการขนส่งทางบกจะไม่อนุญาตให้คุณต่อป้ายทะเบียนหรือป้ายวงกลมนั้นเด็ดขาด นั่นคือคำสั่งที่ออกมา สิบเอ็ด พฤษภาคมปีที่แล้ว แต่แล้วปัญหามันเกิดขึ้นอย่างนี้ค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งเขา ไปต่อทะเบียนแบบนี้แหละ และเขาไปต่อไม่ได้ เนื่องจากว่าทางเจ้าพนักงานขนส่งบอกว่าคุณยังมีใบสั่งค้างอยู่ คุณยังไม่ได้ไปชำระค่าปรับ เขาก็มองว่าไอ้การชำระค่าปรับเนี่ยมันเป็นเรื่องของการดำเนินคดี ถ้าเขาไม่ชำระค่าปรับ ก็ต้องดำเนินคดีกับเขาว่าทำไมคุณไม่ชำระค่าปรับ แต่การไปต่อภาษีในทะเบียนวงกลมเนี่ยหมายความว่า ทะเบียนวงกลมตรงนี้เป็นสิทธิของเขาในฐานะคนขับรถคนหนึ่งที่จะต้องไปต่อทะเบียน เขาก็เลยมองว่าระหว่างสิทธิของเขาที่เป็นผู้ขับรถและต้องการให้รถเขาถูกต้องตามกฎหมาย มีป้ายวงกลมถูกต้องตามกฎหมาย อยู่บนท้องถนนทั่วไป กับในขณะเดียวกัน เขาขับรถผิดกฎจราจร เขาถูกปรับ เขาถูกแจ้งใบสั่ง อันนั้นเป็นเรื่องของการดำเนินคดี อันนี้เป็นเรื่องของสิทธิ์ของเขาในการใช้รถใช้ถนนแยกออกจากกัน ระหว่างสิทธิกับเรื่องของหน้าที่ เขาก็เลยไปแย้งตรงนี้กับทางศาลปกครองว่าคุณช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าถ้าทำแบบนี้ มันผิดใช่ไหม เขาควรจะมีสิทธิในการต่อป้ายวงกลม ต่อทะเบียนของเขาตามกฎหมายทุกประการ สุดท้ายศาลบอกว่าใช่เลย คนไทยทุกคนที่มีใบขับขี่ คนไทยทุกคนที่มีรถ มีสิทธิในการต่อป้ายวงกลมของคุณ แต่หลังจากนั้นถ้าเกิดคุณไม่ไปจ่ายค่าปรับ เป็นหน้าที่ของตำรวจจราจรที่จะต้องเอาผิดกับคุณเพิ่มเติม ปรับเพิ่ม หรือมีเงื่อนไขใดๆกับคุณต่อไป
คือที่กรมการขนส่งเขาชี้แจงเนี่ย กรณีศาลปกครองเนี่ยผมย้ำนะฮะเป็นกรณีกรณี
ค่ะ
อย่างกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดและที่โด่งดังในโลกโซเชียลเนี่ย นั่นก็คือเจ้าหน้าที่ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอน เหมือนเราดูภาพยนตร์เนี่ย อ่าคุณได้ถูกจับกุมข้อหาอะไรขั้นตอนน่ะต้องชัดเจน อันเนี้ยเหมือนว่า อ่าการที่คุณจะไปแจ้งในเรื่องของการกระทำผิดเนี่ยแล้วไม่มีการจดหมายตอบรับ หรือคุณไม่ไปแปะแสดงอะไรให้ชัดเจนเนี่ยอันนั้นแหละขั้นตอนแบบนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
แค่ส่งไปรษณีย์ไปคุณเงียบคุณหายไปแล้วก็จะมาห้ามเขาแล้วบางกรณีเนี่ย เขาเนี่ยให้ชำระภาษีได้
อืม
แต่ไม่ให้ป้ายวงกลม
อืม
ไม่ให้ไปแสดงซึ่งถ้าไม่มีป้ายแสดงเนี่ย ก็ถ้าเราไปขับขี่ที่ไหนแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาจะมาส่องหน้ารถเราเนี่ยเขาไม่ได้มาดูหน้าเรานะเขามาดูว่าคุณเสียภาษีหรือยังและถ้าคุณไม่มีป้ายวงกลมมาแปะหน้ารถเนี่ย
ค่ะ
ก็แสดงว่าคุณไม่เสียภาษีตำรวจก็ต้องเรียกคุณ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราขับรถอยู่เราไปต่อไอ้ป้ายวงกลมเนี่ยไม่ได้
อืม
เอ้าเราก็ถูกตำรวจเรียกอีกสิเขาก็มองว่าเอ้าเขาก็ถูกอีกสิมันก็ถูกโดนสองเด้งเลยเพิ่งจะโดนใบสั่งค่าปรับอาจจะขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไปแล้วใบหนึ่งแล้วมาโดนอันนี้อีกอันนี้จะเป็นที่มาค่ะที่ศาลปกครองออกคำสั่งออกมาพิพากษาออกมาแล้วในที่สุดอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเองก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นแล้วคงจะต้องยกเลิกคำสั่งที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่
ใช่ ใช่ ฮะ อืม
สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปก่อนนะคะแล้วก็เอาคำพิพากษาของศาลปกครองกลางที่เกิดขึ้นในวันที่
อืม
สิบแปด ธันวาคมปีนี้ เอามาใช้เป็นการชั่วคราวก่อนจนกว่าจะได้ข้อยุติระหว่างกรมการขนส่งทางบกกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
อืม
หลายคนบอกโอ้โหงี้สบายเลยโดนใบสั่งกี่ใบกี่ใบก็เก็บไว้ไม่ต้องจ่ายไม่ใช่นะ คนละเรื่องนะคะคุณมีใบสั่งคุณก็ต้องจ่ายเหมือนเดิมเพราะตำรวจก็สามารถเอาผิดคุณกับกรณีที่คุณมีใบสั่งและไม่ไปจ่ายได้
ฮะ
อืม
แต่งานนี้ผมว่านะ ก็เนี่ยเราพยายามจะติดต่ออาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้ความเร็วในถนนกรุงเทพไม่เกินหกสิบเนี่ย
ค่ะ
ทุกถนนเว้นสิบสามถนนเนี่ยเพราะว่า คุณผู้ชมมีอะไรร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลยว่า แล้วจะยังไงตั้งด่านเหรอ ตั้งด่านวัดความเร็วเหรอหรือเอาตำรวจมาซุ่มยิงเหรอหรือว่าใช้กล้องวงจรปิดอ่ะแล้วก็จ่ายใบสั่ง ยังไงแล้วจ่ายไปเนี่ยกระบวนการเนี่ยจะเกิดเหมือนศาลปกครองไหมแล้วเรื่องนี้ ก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าศาลปกครองเนี่ยขณะอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเนี่ยยังบอกเลยว่าช่วงนี้ชะลอเดี๋ยวให้มีอะไรชัดเจนแต่เบื้องต้นเนี่ยจะต่อทะเบียนหรือไม่ให้เขาต่อเนี่ย คือตรวจสอบให้ชัดเจนว่าทางพนักงานตำรวจจราจรเนี่ยทำถูกขั้นตอนหรือเปล่า
อืม
ถ้าถ้าสะดุดนิดสะดุดหน่อย ต้องให้เขาต่อภาษี เพราะพลเมืองทั้งโลกไม่ว่าประเทศไหน หน้าที่สำคัญที่สุดอ่ะคือการเสียภาษี
ค่ะ
เสียภาษีนิติบุคคล เสียภาษีแวตเสียภาษีสรรพสามิตหรืออย่างกรณีนี้คือเสียภาษีต่อทะเบียนป้ายวงกลม
ใช่ค่ะ
ก็คือการเสียภาษี ถ้าต่างประเทศเนี่ยเขาบอกเลยนะ มีความตายกับภาษีนะที่คุณหนีไม่ได้
อืม
อืม
บ้านเราก็เหมือนกันก็เป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะ